ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีลูกค้าแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา test Power Amp นะครับเจ้าตัว S-1600 นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มี S-600 นะครับ แล้วก็ขยับมาหน่อยนะครับก็เป็นปรี่ครอสนะครับ นี่เลยครับ ปรี่ครอส3ทางนะครับอันนี้2ไมค์นะครับใช้ไมค์2ตัว ตัวนี้ราคา 4,900 นะครับ ท่านไหนสนใจแบบไหนก็สามารถ สั่งทำได้นะครับ ส่วน S-600 นะครับอันนี้ราคา 4,900 บาทนะครับเดี๋ยว อีกพักหนึ่งผมจะปรับราคาเพิ่มอยู่นะครับเพราะว่ามันกำไรแทบไม่เหลือเลยนะครับ ส่วน S-1600 นะครับ ตัวนี้ราคาผมขอปรับเพิ่มนะครับตัวนี้เพราะว่าใช้หม้อแปลงใหญ่นะครับ ใช้หม้อตัวเดียวกับที่ทำ S2000 นะครับนี่ ตัวนี้จากเดิมก็ 9,700 บาทครับอันนี้ก็ขอเพิ่มสัก 10,000 บาทครับราคาที่แจ้งไว้นะครับ ก็เพิ่มอีก300 บาทเองนะครับ ก็ได้หม้อแปลงใหญ่ครับหม้อแปลงเป็นตัวเดียวที่ผมทำ S2000 นะครับ นี่เลยนะครับ ขนาดทรานซิสเตอร์เอาพุตนะครับ ข้างละ8คู่นะครับ แล้วก็ capacitor เหมือนเดิมนะครับ10,000ไมโคร100 โวลต์นะครับ6ลูก บอร์ดไดก็เป็น3ชั้นนะครับเป็นตัวที่ทำรุ่น 2004 นะครับ 2,000 2,400 3,000 ใช้รุ่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังก็มี balance parallel นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ สเปคนะครับตัวนี้ขับ18นิ้ว ดอกโครงปั๊มทั่วไปนะครับก็ข้างละ2ได้นะครับ ถ้าโครงหล่อก็ ข้างละ1ดอกนะครับก็กำลังดีนะครับ สำหรับท่านที่ใช้งานไม่หนักนะครับใช้งานฟังในบ้านแล้วว่า วงเล่าอะไรครับ <laughs> ส่วน S-600 นะครับก็ยังขายราคาเดิมนะครับแต่เดี๋ยวผมจะปรับราคาขึ้นอยู่แล้วก็ เราไม่ได้ปรับราคาอย่างเดียวนะครับก็ จะมีหม้อแปลงนะครับที่ใหญ่กว่านี้ให้นะครับ
คนโต๊ะเคียงข้างนี่แหละ
ก็ไม่ใช่ว่าเราเพิ่มราคาขึ้นเราปรับราคาขึ้น แต่ว่า วัสดุข้างในยังเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับเราก็เพิ่มเติมให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังขายราคาเดิมนะครับ S-600 ก็ 4,900 นะครับ ส่วนปรี่ครอสนะครับ ปรี่ครอสก็ยังขายราคาเดิมนะครับ 4,900 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอีก อันนี้ น่าจะเดือนหน้านะครับผมจะปรับราคาขึ้นนะครับ ก็ถ้าไหนที่อยากได้ราคาเดิมก็รีบสั่งกันได้นะครับ ก็แท่น S-1600 นะครับอันนี้เป็นของลูกค้า จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมกับปรี่ครอสนะครับ ตอนนี้นะครับปรี่ครอส3ทางนะครับ2ไมค์นะครับ ก็มีบูทเบสกลางแหลมให้เหมือนเดิมครับ ส่วน S-600 นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าสายใหม่นะครับ ก็บางคลิป บางเจ้าก็ไม่ได้ทำคลิปให้นะครับก็ ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับบางทีเวลามัน เร่งด่วนนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปให้นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวลงให้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ในการ test นะครับเราก็จะใช้เพลงแนวนี้เป็น sound test เครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงที่ พี่ๆที่รู้จักก็ทำให้นะครับ นี่เลยนะครับ ท่านไหนที่ชอบแนว sound test เครื่องเสียงนะครับก็ กดติดตามได้นะครับช่องนี้นะครับ เดี๋ยวลอง test กันดูนะครับ
Battle Mix activated. This is DJ Larry 147 exclusive.
This is the mix of DJ Laoui Battle Mix Activated. Mix Club. DJ Laoui Battle Mix Intensity. DJ Laoui Battle Mix Intensity. This is DJ Laoui Over Several exclusive. This is the mix of DJ Laoui Battle Mix Activated.